ได้ครับ เป็นกิจกรรมหนึ่ง กำมือหลวม อยู่ที่หน้าอกด้านซ้าย
สามัคคีกันความรักกัน การลงแขกเนี่ยนะครับเป็นการรวมกันนะครับในหมู่บ้านในชุมชนเพื่อที่จะมาช่วยกันในที่ใดที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ย้ายจุดไปช่วยกันทำคนเดียวทำไม่ไหวแต่ถ้าหลายๆคนช่วยกันทำนะครับวันนี้เราก็ได้มาสืบสานประเพณีขนบธรรมเนียมที่ดีงามมานะครับ การนะครับจิตอาสาในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับวันนี้พวกเราก็เป็นจิตอาสา ด้วยเหมือนกันเป็นจิตอาสาพัฒนาที่จะมาช่วยกันพัฒนาพื้นที่นะครับร่วมกับทางโรงเรียนชาวนาปลูกข้าวนะครับรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและเป็นการต่อยอดนะครับเพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะได้ตั้งใจ กันทำร่วมกันทำด้วยความ สนุกครับ นะครับแล้วก็ นะครับมีแผลก็รีบเกี่ยวกับวิธีการทำแล้วก็ทำให้ถูกต้องนะครับ ก็หวังว่าต้องจัดเวรมาดูว่า
นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสนะครับที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ กิจกรรมการดำนา
สำหรับเรียนศิลปะกับอนาคตคือไวโอลินอันนี้เป็นเรียนรับรองอันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ทอผ้าอนาคตนะคะกับจัดวัสดุเอง ดูแลต้นข้าวเป็นวิชาชีวะไปด้วย แล้วก็ต้องวาดโหบต้นข้าวต้องดูแลศึกษาเต้ามันออกรวงแล้วก็เกี่ยวเองฝาดเอง นะคะ ของน้องปคเฮา เดี๋ยว ห้อง
ด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
รถอย่าเพิ่งโยนนะเดี๋ยวช่างภาพถ่าย
สาม เอา
ของจ๋องนี่ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนเลย นี่ยิ่งตอนเมานะไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องใช้ไมโครโฟน
เอ้าผบ.ถึงไหนแล้วผบ. <laughs>
แปลง ได้
ทุกๆนายด้วยนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ เป็นการแสดง
อันนี้มาปลอมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ แทรกซึมอ่ะ หาข่าวกรอง
อะไรมากมาย